และตลอดทั้งวันนี้นะคะยังคงมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโดยประชาชนคนไทยสามารถที่จะร่วมงานเฉลิมพระเกียรติได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมก็สามารถรับชมภาพความประทับใจได้ตลอดทุกช่วงข่าวของสำนักข่าวไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหมดเวลาข่าวภาคเที่ยงวันนี้แล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี